โอเคเรียวเชิญค่ะ
อ่าสวัสดีครับ พวกเราทีมงานสามเกลอครับ ผมมาร์ตินครับ
ผมเคียงครับ
ก่อนอื่นก็พูดทุกครั้งนะครับ วันนี้ เรามาเปลี่ยนแนวบ้าง ทีนี้เรามาลองว่า เออเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยเออขนมเนี่ยออกมาเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
และแต่ละอย่างแม่งหลายรสชาติใช่ไหมเคียง
ใช่
ทีนี้เราจะมาลองชิมว่ารสชาติไหนที่ถูกปากพวกเรามากที่สุด
อืม
นะทีนี้เรามาลองกันนะครับ วันนี้เราเริ่มด้วยยี่ห้อปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้ออกมาสี่รสมีรสอะไรบ้างเคียง
อันนี้มีอะไรอ่ะ ปังพริกเผา
ปังพริกเผาครับไอ้นี่รสมันม่วง
มันม่วง
แอบ
นี่อันนี้ก็รสดั้งเดิมนะ
เอ่ออันนี้
ข้าวโพดใช่ไหมใช่ไหม
นี่มองไม่เห็นวะ
คาราเมล
คาราเมลเออรส
คาราเมล
คาราเมลเอ่อ
ดั้งเดิมคาราเมล
อันนี้เป็นคองแคงนะครับคองแคง
ของแข็ง
อืม
รสชาติแบบดั้งเดิมดั้งเดิม
นะครับ ดั้งเดิมนะครับทีนี้เรามาลองนะครับว่ารสชาติไหนจะถูกปากพวกเรามากนะครับ ทีนี้เรามาลองดูอ่ะเก้งลองแกะนี้ลองแกะนี้ดูนะครับ นี่ปาร์ตี้คองแคงนะครับ
นี่มันม่วง
มาลองดูนะครับ
อืม
อันนี้ดูอันนี้ก่อน เป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะฮะเล็กๆนะครับ เล็กๆ
อืม
ลองเกียงอ่ะไหนลองเก้งมึงกินดิ
อืมมันก็ ก็โอเคก็โอเคนะพี่ลองปะ
รสชาติเป็นไง อืมลองแกลองพี่
อืมก็โอเคนะ
แต่พี่ออกไปเผ็ดนะ
ของแข็งมันชิ้นใหญ่เกิน
อืม ก็ ก็ยังยังเฉยๆนะหวานหวานๆนะ
อันไหนอันไหนออกเผ็ด
อืมมันมันหวานของแข็งออกเผ็ดๆหน่อย
เนี่ย ออกเผ็ดๆหน่อย
อ๋อ
อ่า
ทีนี้มาดูย่อนี้นะ
อย่าง
มันรสชาตินี้
ผม ผมไม่ค่อยกินหวานด้วยมันก็เลย
เหรอไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบหวานนะฮะ
อืม
อืม
หวานไม่ค่อยเป็น
คราวหน้าก็เอาเจอเข้ามากินพ่นไอ้นี่นะ
น้ำตาล
ไม่ไม่ไม่ชอบหวาน
อ๋อไม่อ๋อไม่ชอบหวาน
กินเปรี้ยว
ขมขมไหม
โอ้โหตายโถ
ๆ อันนี้วาตี้นะเพราะ
อันนี้อะไรอ่ะ ปังพริกเผา
อืม
อืมโอเค อันนี้ผมว่าโอเค มันไม่หวานมาก
ยาวๆเลยครับ
สำหรับผมสำหรับผม
อืม
อันนี้ผมว่ารสชาติดั้งเดิม
พริกเผา อืมอันนี้อันนี้ดั้งเดิม
คาราเมล
อันนี้พริกเผา
อืมดั้งเดิมโอเค อืมผมว่าโอเค
สีสี่รสนี้เพียงให้รสชาติไหน
ผมให้ให้อันนี้มากกว่า
ให้นี่นะ
ให้ปังพริกเผา
อันนี้มากกว่า อ่า อันอันนี้อันนี้ผมว่าไปเลย
แค่สองนี้นะ
ได้พี่แค่สองนี้
สรุปแล้วครับ ผมก็สองนี้เหมือนกันนะครับ สรุปว่าปาร์ตี้ออกมาสี่รสชาติ รสชาติที่ถูกปากเราสองคนมากที่สุดก็คือ รสชาติดั้งเดิมกับรสชาติ
เริ่มเริ่มเดิมครับ อ่า ปังปังปังพริก
ปังพริกเผา
ปังพริกเผานะครับ
เผา
แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบสองรสชาตินี้จะออกหวานมากออกหวานหวานหวาน
หวานมากใช่หวานหวานเลย
นะครับถ้าจริงๆถูกปากเราสองคนก็ที่สองยี่ห้อไอ้สองรสชาตินี้นะครับ
ใช่ครับใช่
ดั้งเดิมกับปังพริกเผานะครับ ก็วันนี้ EP ของเราก็ยังไม่เหมือน EP ที่เราแล้วมานะครับ สร้างคอนเทนต์ EP นี้เรามาขั้นรายการก่อน มาลองรีวิวสินค้าก่อนนะครับ ถูกปากเราสองคนมาก ไปลองชิมกันดูนะครับสำหรับ
ใช่
EP นี้ก็ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ชอบกดไลค์ครับ ใช่
กดแชร์
จะให้แน่
ต้องกด Subscribe นะครับ
ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ